รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัท Dr Variety จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัด มหาชน
สวัสดีพร้อมๆกันเลยครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตามฝันนะครับเจอกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์แปดโมงเช้ากับสามสิบห้านาทีทางช่องห้าแบบนี้แล้วก็กับอันด้วยนะครับก็เราตามฝันมาหลายฝันแล้วนะฮะแต่ละฝันของน้องๆนี่ยิ่งใหญ่กันทั้งนั้นนะครับหลากหลายกันมากวันนี้ครับน้องๆทั้งสามคนเป็นอีกสามตัวแทนของความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่มั่นใจนะครับว่าหลายๆคนก็มีความฝันแบบนี้เช่นกันเขาฝันอยากเป็นอะไรและวันนี้เราจะตามฝันอะไรกันนะครับอย่าพลาดแต่เรามาเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสามคนกันก่อนดีกว่า ไปกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปุญญพัฒน์โอภาสวิบูลย์ชื่อเล่นน้องปันปัน อยู่โรงเรียนเลิศล่า ขึ้นป สอง วันนี้จะมาเป็นนักร้อง ไม่มี ก็ไม่มีเด็กเขาไม่มีกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายฮาโรลมาเกล่า ผมเรียนที่ เอา ผมเรียนที่โรงเรียนเลิศล่ากะกะกะ ผมเรียนที่โรงเรียนเลิศล่า กัญจนาพิเศษครับ แล้วก็ชอบร้องเพลงกับเต้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกรเจริญสุขครับชื่อเล่นชื่อน้องเลียวครับ ผมอยู่โรงเรียนเลิศล่าครับ ผม ชอบเรียนวิชาไซแอนซ์ครับแล้วผมอยู่ชั้นป สองทับหนึ่งครับโตขึ้นอยากเป็นนักร้องเพราะว่า เวลาผมร้องเพลงแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขครับในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่ลงทาง
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ ยังเหนื่อยยามเสมอทุกครั้งหายใจ ใจ ไม่อยากมีชีวิตเอาไว้ต่อไป ก็มันก็ไม่หายจริงๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ
ตอนนี้นะครับรู้จักกับน้องๆกันแล้วอืมเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะพาน้องๆนะครับเข้าไปข้างในโรงเรียนเพราะว่าแหมจะตามฝันอยากเป็นนักร้องทั้งทีไม่ใช่เอาไมค์ให้เลยง่ายไปเราต้องไปเริ่มต้นที่การ เรียนร้องเพลงกันก่อนนะฮะและเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจัดให้จัดใหญ่นะครับกับครูแอนนันทนาบุญหลงนะครับพาน้องๆไปสอนร้องเพลงก่อนที่จะไปตามฝันกับการเป็นนักร้องอาชีพกันเข้าไปเลยไหมไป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 หาครูแอนไปหาครูแอน
ขับเครื่องบินขับเครื่องบิน บึ้นบึ้นบึ้น
และในช่วงหน้านะครับเราจะไปดูกันว่าน้องๆตัวแทนทั้งสามคนจะได้ไปเรียนรู้อะไรและพวกเขาจะได้ทำอะไรกันบ้างและจะสามารถต่อยอดความฝันให้เป็นจริงได้หรือไม่กับความฝันของพวกเขาที่บอกว่าโตขึ้นอยากจะเป็นนักร้องชื่อดัง
สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับพามาเข้าห้องเรียนครับเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นเรียนรู้กับการร้องเพลงกันนะครับกับนี่เลยฮะครูแอนนันทนาบุญหลงนะครับสวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีครับน้องอานสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คนที่จะเป็นนักร้องที่ดีก็ต้องมีคุณสมบัติไง
อย่างแรกเลยนะนักร้องที่ดีต้องมีคนเป็นคนที่มีเสียงที่เพราะนะคะเสียงที่เพราะนี่หมายความว่ามีเสียงที่
อืม
ที่เป็น unique อะมีมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
มีเอกลักษณ์
ตอนตื่นเต้นจะทำอะไรครับ
ตอนตื่นเต้นเวลาจะร้องเพลงใช่ไหมคะควรจะมีวิธีการให้เกิดสมาธิง่ายๆอ่ะทุกคนเอามือขึ้นมาอย่างนี้
อ่ะมาปันปัน
อ่ะเอามือขึ้นมาอย่างนี้ แล้วมือประกบกันนี้
เร็ว มาประกบ
แล้วก็บิด เหมือนเรากำลังจะเป่า ลงไปในช่องตรงนี้เห็นไหมอืมเอามือจับกันเลย
อ่าถูกต้องครับ
เป่าช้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 าๆเรารู้สึกอะไรบ้างรู้สึกว่ามีลมร้อนเข้าไปที่มือไหมรู้สึกไหม ไม่ร้อนเลยแล้วลมเป็นยังไงล่ะหรือเป็นน้ำลาย เริ่มเย็นเวลาเราตื่นเต้นเนี่ยมือเราจะเย็นมือเราจะสั่นนะคะเวลาเราค่อยๆปล่อยปล่อยลมหายใจลงไปที่มือเนี่ยมันจะรู้สึกว่าผ่อนคลายและอีกอย่างหนึ่งมือก็จะอ๋อมือหนูร้อนอยู่แล้วนะคะแสดงว่ายังไม่ตื่นเต้นนะคะ
อืม อืม
เวลาเราเป่าลงไปช้าๆมันจะเกิดสมาธิ
อืมช้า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 ๆเบา
แล้วก็สลัดมือสลัดมือสลัดมือ เพื่อ เพื่อปลุกร่างกายเราให้ตื่นขึ้นนะคะพร้อมที่จะขึ้นเวทีแล้วนะคะอาจจะแบบมี warm ร่างกายด้วยนะคะเราเรียกว่า warm up โอเค
ๆอืม
อืมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วนะคะเก่งมาก
อืม
ถ้าร้องเพี้ยนทำยังไงให้มันหายเพี้ยนนะ
วิธีการทำให้หายเพี้ยนง่ายมากเลยนะคะหนึ่งเราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ไม่เพี้ยนอยู่กับเราอย่างเช่นเปียโนไฟฟ้าตัวนี้นะคะสมมุติถ้าเราร้องเพี้ยนเราจะ สมมุติเราร้องเราได้ยินเสียงเนี้ยแต่เราร้องเป็นงางางานี่เพี้ยนไหม เพี้ยนเพราะว่ามันเสียงคนละเสียงกับเสียงที่เราได้ยิน
โด
วิธีการให้เราฮัม
อืม
เมื่อกี้เราร้อง ใช่ไหมมันไม่ตรงค่อยๆเปลี่ยน แล้วค่อยร้องเป็นลา แบบนี้สำหรับคนที่มีหูที่เพี้ยนแล้วเปล่งเสียงออกมาแล้วก็ไม่ตรงคีย์นะคะมันมีการฝึกฝนได้แต่ต้องฝึกกับผู้ที่รู้แล้วก็ฝึกกับเครื่องดนตรีที่ไม่ไม่เพี้ยนก็คือเครื่องดนตรีมาตรฐานอย่างเช่นเปียโนหรือว่ากีตาร์ก็ได้แต่กีตาร์ต้องตั้งสายก่อนทีเนี้ยเวลาฝึกเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนเพราะบางทีเขายังจูนหาเสียงไม่เจอแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีธรรมชาติหนึ่งของมนุษย์ที่เราจะเจอเสียงด้วยความถี่เดียวกัน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะร้องได้
มันเป็นไปโดยธรรมชาติเอง
มันจะเป็นไปโดยธรรมชาติเองอาจจะเพราะว่าเขาไม่มีไม่เคยมีไกด์มาก่อนว่าตรงนี้คือเสียงที่ถูกต้องนะคะมันมีการแก้ไขได้อย่าเพิ่งท้อใจนะคะคนที่ร้องเพี้ยน
อืม ครับผม เพราะฉะนั้นแปลว่าเพี้ยนแล้วไม่ได้เพี้ยนตลอดชีวิตนะจ๊ะแก้ไขกันได้นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะปล่อยให้น้องๆเนี่ยนะครับเขาลอง
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นการเรียนกันนะครับในเรื่องของการร้องเพลงนะฮะจะได้เป็นนักร้องอย่างถูกต้องเป็นศิษย์มีครูกันนิดนึงนะจ๊ะถ้างั้นเดี๋ยวจะให้พี่แอนนันทนานะครับโซโล่กับน้องๆได้เลยนะครับว่า
ได้เลยค่ะ
จะเริ่มต้นทดสอบด้วยอะไรยังไงกันดีนะครับ
โอเค
เชิญคร
อ่าเด็กๆออกัไปยืนข้างหน้าครับอ่าเดี๋ยวพี่แอนเดี๋ยวครูแอนจะให้เด็กๆนะคะหายใจเข้าเก็บลมนะ
บ
ที่กล้ามเนื้อกระบังลมตรงนี้นะคะหายใจเข้าแล้วพุงจะป่องขึ้นหนึ่งสองสามหายใจเข้าเออ ลมออก
ลมออกปากนะอย่าออกก้นนะ
อ่าลมออก โอเค อ่าทีนี้ เราจะลองฝึกนะคะโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลมจำได้ไหมฮ่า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 
ฮ่า
หันไปทางนู้น
ฮ่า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 
ดีมาก
อ้าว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  เริ่มแบบเออเออแล้ว โอเค
ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรียนกันแบบเต็มๆมีอีกหลายเรื่องอีกหลายทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงสนุกๆนะครับที่วันนี้เราพาน้องๆเข้ามาตามฝันกันแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ก่อนนะครับ
อ้าวฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับมาตามฝันกันต่อนะครับวันนี้เราตามฝันของน้องๆที่อยากจะเป็นนักร้องครับแล้วก็อยู่กับครูแอนนันทนาบุญหลงกันแล้วนะครับพามาถึงที่มาเจอกับครูเก่งๆแบบนี้นะครับก็ต้องเข้าห้องเรียนเริ่มต้นเรียนกันแบบจริงจังสักนิดหนึ่งนะฮะมาดูซิว่าจะเริ่มต้นสอนอะไรกันบ้างคุณผู้ชมอยู่ที่บ้านนะครับลองฝึกไปพร้อมๆกันนะ
แฟนให้นับจังหวะด้วยสอนให้นับจังหวะด้วยนับจังหวะโดยการใช้ขามา พอเปลี่ยนค่าเป็นเม อ่ะไหนลองทำพร้อมคุณแอนสามสี่มา
ขวาชิด ซ้ายชิด
เม
ลง ขึ้น
มา ป่าเม ดีมาก ได้ออกกำลังแล้วใช่ไหมคะ มาไหนแควนขอดูซิร้องเพลงอะไรกันเป็นบ้างนะ
เย้
อืม
เพลงอะไรนะ
ดูดูดู Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.
Don't
Feel like picking up my phone to leave a message at the store. And today I bet I'm not doing anything. Nothing at all.
อู้อู้
Ooh, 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 ooh.
อืมแต่ว่าพอเรียนแล้วแบบนี้บางคนเก่งแต่ในห้องเรียนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องไปลองของซะหน่อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแต่ละคนนี้พอเขาออกไปข้างนอกเขาเจอกับคนแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะมีภารกิจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆเหล่านี้นะฮะได้ตามฝันกันไปร้องและมีคนดูด้วยดีกว่า นี่อ้าวหมีแพนด้าหมีหมีแพนด้า
อุ๊ยอะไรเนี่ย
นี่ เดี๋ยวจะให้นะฮะ
ภารกิจ
น้องๆนะครับ ถือนี่เลยร้องเพลงเปิดหมวกนะจ๊ะลุยตลาดสดกันดีกว่านะจ๊ะ
เด็กๆพร้อมจะลุยกันหรือยังครับ พร้อมนะอ้าว
พร้อมนะ เย้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองไทยพัทระ ผมจะต้องทำภารกิจที่ครูแอนแล้วพี่หันมอบให้ครับ ไปลุยกันเลยครับ
ไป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 
จากรายการตามฝันครับ ช่วยบริจาคหน่อยครับ
โดนแดงมาเนินน้ำเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำสุดแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตคงไม่อยากเก่งขนาดนั้น สองมือจะมีแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อถอยในคืนที่
เยอะมาก กล้าเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมให้เราไปทำเราเรายังเขินเลยอ่ะ
เป็นเรา
ไม่รักแท้เป็นแสงนั้นไปในคืนที่ของเธอ
ขอบคุณค่ะ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ
ช่วยบริจาคน้องๆด้วยนะคะ
รักแค่เธอ กระเถิบมานิดหน่อย
ขอร้อง
ครับ
ไม่ได้แล้วเหรอ ได้อะ คะ
เข้าไปหาไม่
ไปไปไม่ได้ต้องร้องก่อน
ได้
เออ ทำไงดีอ่ะ
ขอร้องสองเพลงนะคะ เพลงหนึ่ง
ขออีกเพลงหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหมเธอ
เสร็จภารกิจแล้ว
รอเธอเสมอ ทุกครั้งที่หายใจ
ช่วยบริจาคหน่อยนะคะ
ไม่อยากมีชีวิ
เด็กๆมาทำภารกิจของครูแอนนันทนาบุญหลงนะคะ
ต เอาไว้
ช่วยฝากเลี้ยงค่ะ
ต่อไป ก็มันทนไม่ไหว
เดี๋ยวโยนไปหาครูแอนกับพี่อั๋นหน่อยให้น้องเลี้ยงได้ไหมครับ
จริ งๆเพราะหัวใจรักแค่เธอ
โอเค
ครูแอนพี่อันครับ พวกเราทำภารกิจเสร็จแล้วครับภารกิจของเราเป็นยังไงบ้างครับผ่านหรือเปล่าครับ
มีความตั้งใจสูงใช้ได้
ตามฝันเย้
เอามากันแล้ว
อ๋อ
นี
มาแล้วมาแล้ว
่ เปิดเลยเข้ามาเลยเป็นไงบ้างโอ้ตายแล้วหัวแบนมาเลย้นะร้อน
โอ มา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 โอ้ได้ไหนดูสิ
อ่ะนั่ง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 
อุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เราก็ได้เงินเยอะ
อ่ะเข้าไปนั่งเร็ว
ให้พี่แอนได้แนะนำอะไรกับน้องๆเขาสักนิดหนึ่งหลังจากที่เห็นผลงานในการร้องเพลงของเขากันแล้วครับ
คนที่อยากจะเป็นนักร้องสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความกล้าแล้วก็มีใจรักนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะโอเคไหม
อืม
โอเค
ครับผมอ่ะวันนี้ฮะพวกเราทุกคนนะขอบคุณครูแอนนันทนาบุญหลงกันก่อนเลยมาขอบคุณคร
ครัับยินดีครับ
บ นอกเหนือจากนั้นนะครับเราต้องขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับนั่นก็คือปตทนะครับซึ่งมีทุนการศึกษามามอบให้กับน้องๆกันด้วยวันนี้นะครับ
เย
สนับสนุนการตามฝันนะจ๊ะอ่ะให้น้องเรียวเป็นตัวแทนรับแล้วกันนะครับน้องๆรับกันนะฮะจากปตทนะครับแล้วก็กลับมาติดตามนะครับสำหรับรายการตามฝันนะครับที่เรามีนัดกันนะครับในทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่องห้านะครับแปดโมงเช้ากับสามสิบห้านาทีแบบนี้มาพี่แอนช่วยถือให้
้ อืม
นะฮะ
น่ากลัวมากเมื่อกี้มีการบาดเจ็บเล็กน้อย
ใช่นะฮะนอกเหนือจากนั้นนะครับอย่าลืมนะเข้าไปแนะนำนะครับรวมถึงไปบอกนะฮะว่าความฝันของแต่ละคนของน้องๆแต่ละคนเนี่ยคืออะไรกันนะครับผ่านทางแฟนเพจของรายการที่ Facebook นะครับแล้วก็ search คำว่ารายการตามฝันคลิกไลค์ให้เราก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาตามฝันทุกๆฝันกันต่อไปในทุกๆวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบนี้วันนี้เราลาไปพร้อมๆกันเลยนะครับลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ โอเค
เย้
ไหนไหนๆก็แล้วร้องเพลงต่อเลยฮ่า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  แล้วร้องว่า bye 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 bye
Bye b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 ye.
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. วันนี้เป็นวันเกิดของพี่แอนนันทนาบุญหลงนะครับ แต่ว่ายังใจดีให้น้องๆมาตามฝันกันในวันนี้เลยนะครับ เป็นคุณครูที่น่ารักที่สุดเลยขอพี่แอนมีความสุขมากๆอ่ะอ่ะอ่ะกอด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 ครูแอนนะครับเข
ขอบคุณมากค่ะ เขินเขินเขินิ
นนะฮะ
กันนะกันนะ
อืม ครับผม Happy birthday to you ครับ เย้ และนั่นแปลว่าพวกเราจะได้กินเค้กด้วย เย้ ขอบคุณพี่แอนครับ
ขอบคุณค่ะ
เส้นทางการเป็นนักร้องเริ่มต้นจากการค้นหาตัวเองว่ามีใจรักที่จะเป็นนักร้องจริง ๆ หรือเปล่า หาความรู้และเทคนิคในการร้องเพลงเป็นประจำ และฝึกฝนการร้องเพลงสม่ำเสมอ อย่ารอให้โอกาสวิ่งมาหาเรา ถ้าอยากจะเป็นนักร้องจริง ๆ ต้องวิ่งหาโอกาสเสมอนะคะ อย่างเช่น การไปประกวดร้องเพลงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นบันไดสำคัญที่จะพาน้องๆ ก้าวไปสู่การเป็นนักร้องในที่สุดค่ะ